พระเอกดังไปเป็นตำรวจออสเตรเลีย ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าพระเอกลูกครึ่งชื่อดัง เจสัน ยัง ได้หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงพักใหญ่ ไปใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย และเข้าทำงานที่กรมตำรวจแห่งรัฐควีนแลนด์ โดยพระเอกดังระบุว่าวันนี้ผมได้สำเร็จการศึกษาและผ่านการฝึกอบรมตามหลักสูตร Protective Services และได้กล่าวคำปฏิญาณตนในการปฏิบัติงานเป็นเจ้าหน้าที่ Protective Services Officer สังกัดกรมตำรวจแห่งรัฐควีนแลนด์ บนแผ่นดินของพ่อผมที่ประเทศออสเตรเลีย แต่ไม่วายกลับมีข่าวปลอมออกมาว่าเจสันจะย้ายประเทศไม่กลับไทยแล้ว งานนี้พระเอกหนุ่มก็รีบออกมาชี้แจงความจริงว่า ได้เห็นมาจากนักข่าวสำนักไหนครับ ช่างไม่มีมารยาทและความรู้ที่แท้จริงเสียเลย เขียนข่าวอย่างนั้นได้อย่างไร นั่งเทียนเขียนเอาสนุกเอามัน เขียนเพื่อต้องการยอดไลค์ ผมไม่เคยพูดเช่นนั้นครับ ผมรักเมืองไทย เมืองไทยคือแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนผม ผมจะกลับเมื่อไหร่ก็ได้จริงไหมครับ ผมโดนมัดมือชกอีกแล้ว เหมือนเขียนให้ร้ายผม สมัยตอนผมบวชก็เขียนว่าผมจะบวชตลอดชีวิต ยุคแห่งเฟคนิวส์ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณที่แจ้งข่าวมานะครับ ผมก็ทำได้แค่เพียงอธิบายในความจริง ณ พื้นที่ตรงนี้ของผม ฝากช่วยแชร์ความจริงด้วยนะครับ ขอบคุณครับ พร้อมแคปชั่นเพิ่มเติมว่า เห็นข่าวตามเพจปลอมๆแล้ว เขียนเหมือนจะดี แต่ก็นะมั่วได้อีก #ไม่ใส่ใจข่าวปลอม #ต่อต้านข่าวปลอม #ไม่แชร์ข่าวปลอม #บาปนะรู้ยัง